ทุกคนเคยทำสวนจิ๋วในขวดโหลไหมสวนจะไปอยู่ในขวดโหลได้ยังไงนี่ไงสวนอยู่ในขวดโหลสวนจิ๋วอยู่ในโหลแต่ละอันนะสวยมากนี่โหลอะไรอะเล็กกระตึงนึงโอ้โหนี่มันป่าในขวดโหลแล้วไม่ใช่สวน
นี่ แล้ว อืม
ก่อนอื่นเรามาเลือกของตกแต่งสวนจิ๋วกันของตกแต่งสวนจิ๋วมีให้เลือกเยอะเลยการเลือกมาหลายอันเลยนะต้นไม้พรมออสเตรเลียสีแดง
ของ ซู มี
ไข่มุกนำโชคแล้วก็หญ้ามอสที่เราจะปลูกในสวนจิ๋ว
แล้ว
ขั้นตอนแรกเราใส่หินกรวดลงไปในโหลเราจะใส่หินกรวดลงไปในชั้นที่หนึ่งสามารถใส่หินกรวดสลับสีได้หลายสีเลยนะคะ
เรา เรา
ทุกคนสุกัสก็เลือกสีฟ้าด้วยนะ ชั้นที่สองเราก็ใส่สแฟกนัมมอสใส่เยอะๆลงไปเลยนะคะ
ใส่
ไม่ให้เห็นหินกรวดแล้วเราก็ใส่น้ำให้ทั่วๆแบบนี้นะคะ
แล้ว
ให้ชุ่มแบบนี้เลย ชั้นที่สามเราก็ใส่ขุยมะพร้าวแห้ง ตักขุยมะพร้าวแห้งแล้วกดแน่นๆว่าเราจะเอาต้นไม้มาปลูกกัน
พอ
ต้นไม้มีรากอยู่นะคะ เวลาเอาลงขวดโหลเราต้องค่อยๆกดลงนะคะเราจะเห็นรากไม้อยู่ใต้พื้นแล้วนะ
เรา
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างสวนจิ๋วแล้ว ขั้นตอนต่อไปแล้วก็มาใส่หญ้ามอส เราจะใส่หญ้ามอสให้ทั่วโหลเลยนะคะเวลาใส่หญ้ามอสอย่าทับกันนะคะ
เว
ต้องค่อยๆใส่หญ้ามอสเหมือนเราต่อจิ๊กซอว์เลยนะ ใส่หญ้ามอสเสร็จแล้วแล้วก็มาพรมน้ำให้ทั่วๆเลย แล้วเราก็มาตกแต่งสวนจิ๋วกันซูกัสอยากมีสวนสัตว์อยู่ในสวนจิ๋วตกแต่งสวนจิ๋วเสร็จแล้วแล้วก็ใช้สำลีเช็ดทำความสะอาดให้ทั่วๆโหลเลย
ซู ตก
เราทำสวนจิ๋วในขวดโหลเสร็จแล้วสวยมากมีสัตว์ต่างๆ
มี
วิ่งเล่นบนสวนจิ๋วเต็มไปหมดเลยทุกคนล่ะชอบสวนจิ๋วสวนสัตว์ของซูกัสไหมมาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ
แล้ว
กดติดตามกดหัวใจกดไลค์ด้วยนะคลิปหน้าเราเจอกัน บ๊ายบาย